เนี่ยค่ะ อันนี้เวลา บ่าย 3นะคะพี่น้องเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ แดดจังจัดมากเลยวันนี้ไม่ ตะวันแบบ สุดยอดเลยค่ะ <laughs> มาเที่ยวนะคะเพื่อนๆ จะว่าติ๋มถ่ายไม่เห็นตัวติ๋มเลยอย่างเงี้ยแล้วค่ะเนาะ นู่นเร็ว เดี๋ยวรอ นี่ รอรับน้องใช่ไหม <laughs> ครกใหญ่จะครกใหญ่ ไวๆนะคะ นี่อีกโซนหนึ่งนะคะ เป็นโซนอยู่นะคะเนาะ เราจะเดินไปที่สวนน้ำของเด็กนะคะเพื่อนๆ คนพี่น้องเดินมาแล้วค่ะ เป็นไงมั่งความรู้สึก ฮะ
ขาอ่อน
<laughs> กำไรชีวิตใช่ไหม อากาศตอนนี้ดีมากเลยค่ะเพื่อนๆ นี่จ้า นะคะ ก็มันเป็นในนี้เนาะค่ะเนาะ ก็มาเที่ยวได้ค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ฝรั่งแกล้งกัน <laughs> เครียดนะจ๊ะเนาะ อากาศตอนนี้ คือ พระอาทิตย์ ใกล้จะตกแล้วเนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะ การละเล่นนะคะเพื่อนๆ มาเที่ยวได้ ค่ะ เพื่อนๆ ก็ เป็น ก็โอเคอยู่ค่ะ คลิปนี้ก็อยู่กับเขื่อนนี่แหละนะคะเนาะ ไม่ใช่เขื่อนค่ะแกรนด์แคนยอนเนาะค่ะเนาะหรือว่าเป็นสวนน้ำนะคะเพื่อนๆเป็นสวนน้ำของจังหวัดเชียงใหม่นะคะเนาะ ก็มาเที่ยวนะคะ ถ้าใครมาเชียงใหม่นะคะเนาะ มาอยู่ตรงไหน อยู่ตรงอำเภอหางดงค่ะเพื่อนๆ เชิร์ตแกรนด์แคนยอน ก็มาได้จ้ะเพื่อนๆจ๋า นะคะ นะคะ บรรยากาศ โอเคนะคะเนาะ กดวิดีโอเพื่อนๆนะคะ สองคนพี่น้อง มาเที่ยวได้นะคะ บรรยากาศตอนนี้มันโอเคเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆ ไม่ได้เจอแสงแดดมากนะคะเพื่อนๆ
Come to me again. Make you find time to I'm your side you. Don't you never ever cry. I'm missing you. Party time to let it go. 이 밤이 지나가면 널 다시 못 볼 것 같 아.
ติ๋มถามลูกว่าคนละเท่าไหร่ลูกบอกว่าคนละประมาณ
내게 키스를 해 줘.
แต่ละวัน
오늘
ติ๋มก็ไม่รู้นะคะเนาะเพื่อนๆ เพราะว่าติ๋มเข้ามานี้ติ๋มจ่ายครึ่งหนึ่งจะ150นะคะเนาะ แต่เพราะว่า คนอื่นติ๋มไม่รู้นะคะเนาะแต่ติ๋มจ่ายครึ่งหนึ่งเพราะลูกทำงานที่นี่เนาะค่ะเนาะ150หรือว่าลด 20% ติ๋มก็ไม่รู้นะคะเนาะเดี๋ยวติ๋มจะไปถาม ตรงหน้าทางเข้าอีกทีนึงว่า คนละเท่าไหร่ แล้วก็ลูกบอกว่าให้ เช็คดูใน Google นะคะทุกคน ก็จะมีราคาบอกเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆ ก็จะมีราคาบอกนะคะ ติ๋มก็ไม่รู้เนาะค่ะเนาะมันไม่ได้ตายตัวนะคะเนาะ ฮะ จะไปแล้วเหรออ๋อจะไหนว่าจะไปเล่นสไลเดอร์ โอเค ไป นี่แหละค่ะ นั่ง นะคะ ทำไม ลงอากาศ ยาม เย็น นะคะ ตึ้ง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  กระบองเพชรสวยมาก